มา โอเคครับ เรามาอยู่กับตู้ ครบรอบ เก้า ปีของ Fate Grand Order อ่ะ ตู้แยกตามคลาสนะ รอบนี้ ก็ อ่ะ แล้วก็มีตู้เอเลด้วย เดี๋ยวคงมาเปิด โอเค เรามาดูว่าได้อะไร อ่ะ มีตู้อะไรบ้างอ่ะ เขาแบ่งเป็นตู้ เอ่อ จำไม่ได้ว่าตอนนั้นมันแบ่งยังไงนะ อ่ะ ตู้นี้มีสามตัวนี้ มีโดมัง อ่ะ ผมล็อกไว้แล้วนะ ตู้นี้ ถ้าเปิดได้โดมังเนี่ยดี แล้วก็ตัวนี้ก็โอเค ตู้นี้มีแคสเทเรีย อ่ะ ตู้นี้คือตู้ meta ปัจจุบันเนาะ ก็คือมีแคสเทเรีย มีโอเบรอน มีคุณแม่เนาะ แล้วก็มีเมลูซีน อ่ะ ก็จริงๆใครขาด meta เนี่ย ตู้นี้ควรเปิดมากที่สุด อ่ะ แต่ผมคงข้ามนะ ตู้นี้มี ตู้นี้ผมคงข้ามเนาะ ไม่มีอะไร เป็นตู้ปกติ ตู้นี้มีคูคูคานให้เล่น แล้วก็ อ่ะ ใครหา assassin เทพ หรือว่าหาทามาโมะที่เป็น sub buster เนี่ย ตู้นี้ก็ควรเปิดนะ ตู้นี้มีดันเต้ แล้วก็มีเซเบอร์ ที่เป็น ไอตัวงูด้วย จริงๆตู้นี้ผมอยากเปิดมากเลยนะ อาจจะ ไม่รู้ว่าจะลงตู้นี้ไหม ตู้นี้เฉยๆนะ ไม่มีอะไรหวือหวา ตู้นี้ ตู้นี้ก็เฉยๆ ไม่น่าเปิดเท่าไหร่ ตู้นี้นี่ โอ้โห ไม่น่าเปิดที่สุดเลย อ่ะ ตู้นี้ใครหา เซเบอร์เทพๆนะ ก็เปิดหาบูเซชิมาเล่นได้ อ่ะ หลุดเหลก็ยังได้โมะล่างนี้มาก็โอเค ตู้นี้มีแค่เคาน์เตอร์ตัวเดียวที่เก่ง ตู้นี้ รวมว่ายน้ำปะ มีกามะด้วย แล้วก็มี เอ่อ ตัวนี้ ตู้นี้ก็เฉยๆนะ ผมไม่ได้อยาก อ่ะ ตู้นี้นี่ god tier ของสาย art เลย ก็คือ ข้างหลังมีสกาดี้ <laughs> ข้างหน้ามีเมอร์ลินหญิงนะ แล้วก็มี เอ่อ ตัวเบอร์เซอร์เกอร์ตัวนี้ ที่ไปได้กับทุกตี ใครขาดทีม ดี พี เอส หรือหาซาบตู้นี้ควรเปิดนะ ตู้นี้ก็นี่คือตู้ god tier meta อันใหม่เนาะ ก็ ก็เปิดได้ แต่ผมคงไม่เปิด ตู้นี้ก็ข้าม ไม่มีอะไรน่าสนใจ ตู้นี้ไม่เปิด อ่ะ ตู้นี้ <laughs> god ของ คลาสพิเศษ ก็คือถือครอง อาร์คไทเอิร์ธนะ แล้วก็มีแม่ด้วย อ่ะ ตู้นี้นี่เปิดได้นะ หาใครหา damage buster อยู่ ตู้นี้ก็ อ่ะ ตู้นี้ก็เป็นตู้ collab นะ จริงๆ ถ้าใครมีตัวแล้วก็ ก็ไม่ต้องเปิดกันอ่ะ หมดละ ก็ อ่ะ ตอนนี้ลังเลอยู่ สองตู้ คือโดมัง ที่มีโอกาสออกตัวนี้ กับตู้ นี้ ที่มีโอกาสออกดันเต้ ซึ่ง ดันเต้เนี่ยมันจะมี เดี๋ยวอนาคตมันจะได้ใช้เยอะมาก แล้วก็ออกตัวอื่นมาก็ ก็โอเคนะ จริงๆออกสองตัวนี้ได้หมดเลย แต่ถ้าตู้นี้เนี่ย เปิดเนี่ย ผมจะออกไอ้ตัวนี้ที่ไม่ได้ใช้ โดมังก็ ก็เก่งนะ แต่ว่าก็ไม่ขนาดนั้น ตอนนี้ดันเต้เก่งกว่าไปละ จากการถ้าใครมีก็จะเล่น เอ่อ Ordinal Core บทใหม่ที่ญี่ปุ่นเจออยู่ง่ายนะ เพราะงั้น โอเค ผมก็คงจะลงตู้นี้แหละ โอเค สิบห้าเพชร ไปเลย ภาวนาให้ดันเต้ออก หรือออกเซเบอร์เป็น ตัวนั้นก็ดี <laughs> เพราะว่ามัน buff quick ได้ จะไปทำ Grand เซเบอร์เหมือนกัน โอเค ใบแรกครบรอบเก้าปี ไม่ได้มีอะไรวือหวา มาเร็วหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งเส้น โอเคยังไม่ใช่สี่นะ ปึ๊บ อย่าบอกแล้วมาแล้ว โอ้เส้นเดียวไม่ใช่ ให้ซีลุงได้ไหม <laughs> อย่าได้ซีลุง เออไปเดียวจะปลดแล้วนะ ลุงเก่าเนี่ย อู้สามเส้น มาแล้วหรือเปล่า มาแล้วจริงแฮะ แคสเตอร์ what ใครวะ โอ้โห สี่ดาว โอเค มีโบตัวนี้ ตอนนั้นเปิดไหมนะ มีหอยอ่ะ วงทองมา วัดดวงว่าใครนะ เซเบอร์ หรืออเวนเจอร์ แลนเซอร์ โอ้โห จบละ ชีวิต โอ้โห เป็นไงล่ะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ครบรอบ โอ้โห เรียบร้อย ชุดเกราะมาแต่ไกล เกลือสุดๆ ทั้ง Ordinal Core ทั้งตู้นี้ เฮ้ย มีทองอีกเหรอ Assassin ใครอะ อ๋อ ตกใจ พูดเดี๋ยวมันไม่มี Assassin มันไม่ออก Assassin ได้อย่างไร โอ้จบละ เอาเอาสองลุงไหม แก้เขิน เออ เอาเทโก สงสัยจะไม่ได้แก้เขินนะ <laughs> สงสัยมันจะออกแค่ตัวเดียว โอ้จบละ ไม่คุ้มเลย เติม <laughs> ไม่แต่อะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ใส่สักตัว ไม่เป็นไรมีตัวเยอะเอาไป ปั้นทิ้งได้ โอ้ย ยังกระตุกแฮะ สามเส้นอีกแล้ว แล้วกระตุกด้วยนะ ทองอีกอันหรือเปล่าเนี่ย หกแคสเตอร์ หมดแล้วยัง นั่น สามเส้นอีกแล้ว ใครอะ แคสเตอร์ ทู่ดองแคสเตอร์หรือไง หมดแล้ว เย้ <laughs> กันนำมาแต่ไกล
妖精騎士ウリトマート、
ไม่ได้ใช้แล้วด้วยนะ แต่แต่
召喚にお答えしました。貴公の冒険に
ญี่ปุ่นเขามีแล้วนะตัวนี้ โอ้จบแล้วอเวนเจอร์ดันเต้ฉัน
栄えあれ。
<laughs> ออกเป็นหุ่นลบไปแล้ว <laughs> โอเค ก็ ก็โอเคนะ ตามนั้นครับ โอเค ก็เหลือตู้แค่นี้ละ ก็เดี๋ยวคงมากดเอเลแหละ ตามนี้